เน็ตแล้ว
เน็ตแล้วไม่ต้องดูรถมีคลิปวิ่งให้ดู
มาอยากดูก็มาดูได้เลย
นี่คิดดูแล้วกันขับมาจากกรุงเทพเนี่ย
เอาเล่มมา
<laughs>
เอาเก้าแสนมาเอาเล่มไปเลยเอารถไปด้วย
เอาเลยไปเลยเออ
เอาเล่มไปเลยจบจบ
เอาล้อไปด้วย
ใช่
ให้หมดทุกอย่างไม่ถอด
ให้หมดไม่ถอดไม่ถอดแบบนี้เลยแบบที่เห็น
ล้อล้อเบาะโอ้โหทุกอย่าง
ใช่ มาไม่เข้าพวก แต่มันเป็นรถที่วิ่งสบาย
ผมถามเลยพี่ขับอย่างเงี้ยมาน้ำมันกินไหมช่วงนี้
ไม่เหยียบไม่กินเนี่ย
เจ็ด
แปดแสนเจ็ดแปดแสนตอนนี้สามล้านเจ็ด
เจ็ดแสน อ่ะสาม คันนี้คืออะไรพี่ทำไมมันดูมันดูเท่นะ
เลอะเทอะสไตล์เลอะเทอะ
ไม่เลอะไม่เลอะแรงด้วยที่ผมเห็นขับมา
สไตล์โป่ง เป็นโป่ง PANDEM ครับ เครื่อง เอ็ม ยี่สิบ
เอ็ม ยี่สิบ
ใช่หกสูบ
โป่ง PANDEM เอาข้างนอกก่อนเดี๋ยวเครื่องค่อยถามพี่
ได้ครับ
ข้างนอกนี่คือ PANDEM เป็นอย่างนี้เลย
ใช่
ปกติไม่ค่อยมีใครเอามาทำนะ
อ่าใช่ ไม่รู้เหมือนไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่ไหม อืมแต่สวยสวยและที่สำคัญวิ่ง วิ่งทริปก็ทรงนี้
ใช่วิ่งงี้เลย
วิ่งทริปทรงนี้แล้วก็ยางนี่นะโอ้โห ยางตองแปดด้วยนะ
อืม
โอ้โห
ตองแปดครับ แพ้ตองเก้าครับ โดนกินไปแล้วเมื่อวานนี้
<laughs> ล้อนี่ก็หายาก
ล้อโมเดนา
โมเดน่า
สามชิ้นครับ
สามชิ้นกี่เข็มแล้วพี่
สามชิ้น
<laughs> สวยสวยล้อล้ออ๋อเท่าไหร่เนี่ยพี่จำได้ไหม
<laughs> ครับผม จำไม่ได้ครับ
แต่มันพอดีกับซุ้มไหม
ใช่ครับใช่
ใส่อะแดปเตอร์ป่ะไม่ใส่เลย
ไม่ใส่ไม่ใส่ครับ
เจ๊ ดูดิ
พอดีเลย
ดูดิ หามาได้ไงเนี่ย ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ก็หายากแล้วนะ โอ้โหนี่ข้างนอก ผมอยากรู้พี่ถ้าผมมี อี สามสิบ ตอนนี้ ถ้าอยากได้ทรงแบบพี่นี่แพงไหมพี่
ผมว่า แพงนะ
คล้ายๆสามประตูป่ะมีตั้งแต่หลักหมื่นยันหลักแสน ใช่ไหมผม
<laughs> ไอ้ไอ้ไอ้ดีดอใช่ใช่ใช่
ผมเคยไปดูอยู่ไอ้เหี้ยทำไมรถมันถูกจังวะบางคันก็แพง
ก็ บางคันบางคันแสนกว่าบาท
สามแสน
บางคันบางคันเหมือนกันเลยเจ็ดแสนก็มี
เออ ใช่
ใช่ใช่ผมเห็นอยู่
ดูยังไงผมอยากรู้อ่ะพี่ผมไม่เคยมาสาย พี เอ็ม นะ
จริงๆจริงๆผมว่ามันก็
ดูอะไรบ้างสมมติถ้าถ้าถ้าสมมติถ้าเป็นหลักแสนนะ
เออถ้าถ้าถ้า
หลักแสนต้องมีอะไรบ้าง
หลักแสนเลยผมว่าต้องอย่างน้อยดูดูตัวถังก่อน
ตัวถังนะทุกคนนะ
อ่าใช่ผมว่าดูเครื่องเครื่องเดิมไหมเครื่องเป็น
เพราะ คล้ายๆกันเครื่อง อ๋อ
เอ็ม สิบ มันมีรู้สึกจะมีพันแปด
ตรงรุ่นมันเป็นยังไงพี่
เอ็ม สิบ พันแปด สองพัน
มันมี เอ็ม สาม ป่ะยิ่ง
เอ็ม สาม นี่ผมว่าเป็นล้านนะ
เป็นล้านเลยนะ
ล้านล้านละแต่ว่าถ้าเป็นแล้วก็จะมี เอ็ม ยี่สิบ ที่เป็นรุ่นรุ่นพิเศษมันก็คือ เอ็ม ยี่สิบ
ก็เหมือนเหมือนเป็น minor มันปะ
สองพันสองพันห้า มันเหมือนเป็นตัวท็อปมันดีกว่าใช่
ตัวท็อปเลยดีกว่าอ่าคล้ายๆกัน
ก็ท็อปกว่านั้นก็เป็น M เอ็ม สาม ไปเลย
เอ็ม สาม ไปเลย
ใช่ครับ ก็ดูที่เหลือที่ที่เขามีมาให้บ้างอย่างไฟ ไฟโคมดำไหม
อ๋อมีอะไรอีกพี่
สาม เอ่อสามชั้นหรือสองชั้น
สามชั้นสองชั้นอีกอ่านี่คืออันนี้คือสามชั้น
ใช่ใช่ ใช่สามชั้น
อ๋ออ่ะมีอะไรพี่อ่ะ
ใช่ ผมก็อ่าก็น่าจะเป็นพวกเรือนไม้เป็นเรือนไม้
เรือนไหม สภาพสี
สภาพสี
อันนี้ซันรูฟพี่
ซันรูฟครับ
อ๋อสภาพสีซันรูฟมีอะไรต้องดูอีกพี่เวลาคนอยากดู บี เอ็ม body
body ใช่
อ๋อ มีอะไรแพงสำหรับสำหรับ บี เอ็ม พี่
ผมว่าแพงทุกอย่าง
แพงทุกอย่าง
แพงทุกอย่างอะไรก็แพงครับเออจริงจริงๆผมว่าซื้อ บี เอ็ม เนี่ยไม่ว่าจะเป็นศูนย์สองหรือว่าซื้ออะไรอ่ะพยายามดู อะไรที่มันมีครบ รถ
งั้นหาตอนนี้นะ
เน้นเน้นเน้นครบในรถ
ผมเลยรถ
แล้วก็อยู่ในสภาพที่ถ้ายิ่งสมบูรณ์หรือดีได้เท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่าจะหาแต่ละชิ้นมาเปลี่ยนอ่ะหนึ่งบางอย่างมันยากสองมันแพงใช่
ตอนนี้ยาก คนมาเล่นเยอะ
ใช่บางทีมันก็หาไม่ได้เลย
ใช่
คนจะขายเขาก็ไม่อยากขายถ้าเขามีอย่างเงี้ย
แต่อย่างเช่นล้อนี่ก็หาไม่ได้แล้ว
ใช่ครับถ้าแบบถ้าเป็นอย่างศูนย์สองบางบางอย่างคือตอนนี้ถ้าหาเบิกก็ไม่มีให้เบิก
ไม่มีพี่เล่นกันทั่วโลก
ใช่ครับแล้วก็เพราะงั้นผมว่าหลักๆเลยของผมว่ารถญี่ปุ่นก็เป็นนะ
เป็นเป็นเป็น
เพราะญี่ปุ่นมันก็ไม่ไม่ไม่มีลายผลิตอยู่แล้วนี่เพราะว่าถ้าหมดก็หมดเลย
ที่ผมชอบคันนี้คือมันแต่ง PANDEM เหมือนญี่ปุ่นไง
ใช่
ผมก็เลยชอบ ชอบล้อด้วย
เพราะงั้น ผมก็เลยคิดว่า ความแพงของมันเลยจะซื้อรถคันแสนกว่าบาทเนี่ยพยายามมองทั้งภายในภายนอกแล้วก็ลองดูว่ารถที่เราไปดูนั้นน่ะมีครบ ในรูปไหมใช่แล้วก็
หรือเปล่า
ครบแล้วใช้ได้ไหม อ่าใช้ได้แล้วอยู่ในสภาพดีเปล่า ผมว่าความแพงมันอยู่ที่ตรงนี้
ผมถามพี่ก่อนตอนได้มานี่ได้มาเท่าไหร่กี่ปีแล้วพี่
ผมได้มานี่ก็น่าจะน่าจะมีสามสามสามสี่ปี
นานนะผมเห็น
ได้มาสามสี่ปี
ตอนนั้นเท่าไหร่พี่คร่าวๆได้ไหม
ตอนนั้นได้มามันหกสิบกว่า
ก็แพงนะถ้าถามผม อี สามสิบ
แพงแพงครับแพงครับ
หกแสนกว่า แล้วทำไปอีก
แล้วก็ทำโอ้โหทำไปทำทำทำไปที่บ้านว่า <laughs> ทำไปอีกหลายครับ
ทำไปอีกหลาย
ใช่ผมทำ
เบสเบสเซ็ต
ก็เป็นเสร็จก็ประมาณเก้ากว่าล้านล้านล้านหนึ่งได้ครับเพราะว่าผมอยู่กับผมผมก็ทำไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย
ละเก้ากว่า เติมไปเลยแล้วก็ใช้งานได้จริงนะนี่มาแข่งกระจานะ
ใช้ได้จริงใช่
ขับมา road trip ที่สำคัญถ้าใครอยาก อยากแบบว่าจบๆแบบนี้ขายไหมพี่
เก้าแสนไปเลยแบกไปเลยเนี่ยทั้งคัน
เก้าแสน ถ้าไม่เอาล้อ
ไม่ไม่เอาล้อไม่ได้เอาไปเลย
เอาไว้ตรงนี้นะ
เออไปตรงนี้ดีกว่า
เอา
ให้ทั้งล้อให้ทั้งรถ
ให้ทั้งล้อทั้งรถเอามีอะไรบ้างดีกว่าผมอ่ะดูเครื่องก่อนไหม
อ่าดูเครื่องหน่อยครับ
ดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อน เดี๋ยวแก๊ง E สามสิบนะ นี่เดี๋ยวค่อยดูภายในคันนี้คือ คันนี้คือจบ จบไหมพี่ของผมซื้อไปต้องทำอะไรไหม
ซื้อไปครับผมว่า
นี่ผมเห็นวิ่งนะเดี๋ยวดูคลิปวิ่งแบบ
วิ่ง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 
โอ้โห หกลิ้น
หกลิ้นครับ
ปกติสี่ลิ้น
อ่าปกติถ้าเป็น เอ็ม สิบ มันก็จะสี่ลิ้นใช่ไหมอันนี้เป็นบล็อกใหญ่สุดของมันในในในเครื่อง
หกลิ้นอยู่แล้ว อ๋อ
อี สามสิบ ก็คือถ้าไม่นับไม่นับ M นะไม่นับ M ก็เป็นบล็อกใหญ่สุดเป็นบล็อก บี ยี่สิบห้า ก็คือ สองพันห้าร้อย ซีซี
ที่ผมบอกว่าสี่ลิ้นปกติ Honda สี่ลิ้นอันนี้หกลิ้น
สี่ลิ้นหกลิ้นใหญ่ ทำเป็นลิ้น ผมว่าอันเนี้ยอันเนี้ยมันก็แพงแล้ว ลิ้นเนี้ยมันมันเป็นลิ้น อาร์ บี ยี่สิบหก ใช่
ไม่คุณ mix and match เหรอ
มันมันคือผมว่าลิ้นลิ้น อาร์ บี ยี่สิบหกเป็นลิ้นที่ดีมากเลยนะ คือไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็ก เป็นลิ้นที่แบบมันมันออกแบบมาดี แล้วก็อย่างหนึ่งด้วย สายญี่ปุ่นน่าจะรู้ว่าลิ้น อาร์ บี ยี่สิบหกหายากมาก
อืม
ณ ปัจจุบันนี้ลิ้น อาร์ บี ยี่สิบหกซื้อขายกันแพง
ไม่พอเป็น อาร์ บี ยี่สิบหก อาร์ สามสอง ผมก็ไม่เล่นเลยพี่
<laughs>
จับไม่ลงแต่ก่อนไม่ถึงล้าน
จะไม่ลงใช่ เออใช่ตอนนี้ไปไป
ห้าหกเจ็ด
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อน i i เจ็ดคันละแปดแสนเจ็ดแปดแสนตอนนี้สามล้านเจ็ด
เชื่อ สามสอง เจ็ดเจ็ดแสน อ่ะสามสองอ่ะหกเจ็ดแปด
เออ
อ่ะ
ตอนนี้หลายล้าน
ตอนนี้หลายล้าน
อันได้มาแต่ลิ้น เดี๋ยววันหน้าจะได้รถ
อ๋อ
เอาลิ้นมาก่อน เป็นลิ้นหน้า บี ยี่สิบหกครับ แล้วก็
แล้ว พี่ดูส่วนอย่างเงี้ยขับเนี่ยนะบ้าไปแล้ว
มันด้วยระยะมันด้วยมั้ง เพราะว่าเครื่องวางเสียงมันดูอย่างเงี้ย
อ๋อ
ฝุ่นเข้า
น้อย
โอกาสเออโอกาสเข้ายากมาก เพราะว่าห้องเครื่องค่อนข้างปิด
เดี๋ยวรอฟังเสียงวิทยุติดกล้องอยู่นะฟังเสียงในรถดู
ได้ครับ
เมียบ่น
โอ้ยก็โอเคครับ เสียงอ๋อฝาบนผมทำมาใหม่หมด
โอ้ค้ำนี่โชคอะไรพี่เรียบร้อยแก๊ปหมดแล้ว
แก๊ป แล้วก็ไปทำถุงลมที่พี่หลีครับ
มีถุงลมด้วย
ใช่ คันนี้เป็นถุงลมพี่หลี ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยกไม่ขึ้น
เรียบร้อย เตี้ยได้ลงได้
ไม่ เดี๋ยวยก เดี๋ยวพอปั๊มลงเดี๋ยวยกไม่ขึ้น
<laughs>
<laughs>
ก็คือทรงนี้เลยได้มาเลย
ทรงนี้ได้มาเลยครับ
แอร์เย็นไหมเพลงเพราะ
เย็นเพลงเพราะ
ดูภายในดีกว่ามา
มาลกนิดนึงนะ รถออกทริป
รถออกทริป รถใช้งาน นี่คือสภาพที่คือบอกว่านี่คือครบไหมพี่
<laughs> ครบนะ ผมว่าครบหมดแล้ว ช่ององช่องแอร์อะไรอย่างงี้ ไม่มีชำรุด
อุ้ยแต่ของพี่ดูใหม่มากเลยนะ
ใช่ครับ ใช้งานได้หมด ถุงกงถุงเกียร์อะไรนี้ครบหมดเลยแอร์
ดูดู
นี่พวกนี้มีหมดมีนี่พวกนี้
สภาพดีอ่ะ นี่ใหม่ใหม่มากเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โห
พวกนี้มันอย่างพวกนี้ผมเบิกใหม่มันก็ไม่มีใช่ไหมก็ต้องหาสภาพที่มันดีที่สุด ใครจะซื้อพวกนี้ก็ต้องดูของพวกนี้เป็นหลักว่า เป็นไงบ้างมือบงมือเปิดนวมสวิกสวิกอะไรยังดีอยู่ไหมสวิกแตกหักอะไรอย่างนี้ไหม
แล้วแต่งแบบว่ามันไม่ได้หลุดจากยุคนะของแต่งก็จะแบบว่าเนี่ยดูลื่นๆ
ก็เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ใช่
อันนี้คือคู่ใหม่เลยพี่
หมอนนันใช่ครับ
คู่ใหม่ดูมันดูมันไม่ได้แบบว่าคือดูแบบว่าเหมือนกันเออผมไม่อยากรู้พี่ไอเนี่ยอันนี้คืออะไรข้างบนเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากรู้อยากรู้
อันนี้นะ
เนี่ยเนี่ยไอไฟเยอะๆนี่นี่เออ
นี่ นี่ใช่ไหม จริงๆ ถ้ารถตัวนอกเลยอ่ะ มันจะมีไว้มันมีเซ็นเซอร์ ถ้าเราติดเซ็นเซอร์ครบหมดเลยเนี่ย มันจะมีเช็คหมดเลยเช็คเบรกเห็นไหม
อ๋อเหมือนบอก
brake light
อ๋ อ
low beam engine เช็คเครื่องน้ำเอ่อน้ำมันเครื่อง มันจะมีเช็คหมดเลย แล้วพอเรากดปุ๊บ มันก็จะขึ้นค่า default อะไรเงี้ยว่าเป็นยังไง
อ๋อ ถ้ายุคนั้นโคตรเท่นะ
ใช่ มันเหมือนรถอวกาศนิดนึง เหมือนอย่างเงี้ยครับ ก็จะมี
หันเข้าหาคนขับ
ใช่ มันจะมีปุ่มพวกนี้ให้เช็คอะไรอย่างงี้ ถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเป็นตัวในไทย ผมไม่รู้ว่าว่าตัวในไทยไหม แต่ว่าจะเป็นบางรุ่นจะเป็นนาฬิกา
นะ
อ่าเป็นนาฬิกา
ถ้ายุคนั้นผมว่าโคตรล้ำอ่ะ
ใช่ แต่อันเนี้ยถือว่าล้ำมากในยุคนั้น เพราะว่ามันเป็นดิจิตอลหมดเลย
ยุคนั้น
ใช่
ขับ feeling เป็นไงดีกว่า
ผมว่าโอเคเลยนะ ตัวส่วนตัวผมผมก็ เป็นรถที่ วิ่งวิ่งออกทริปใช้งานจริงวิ่ง
ใช้งานจริง ไม่ได้แต่งสวยอยู่บ้านอะ
แต่ว่า แค่ว่าสมาชิกภาพไม่ค่อยชอบ มองว่าไม่เข้าพวก แต่มันเป็นรถที่วิ่งสบาย
ผมถามเลยพี่ขับอย่างเงี้ยมาน้ำมันกินไหมช่วงนี้
ไม่เหยียบไม่กินเนี่ย
<laughs> แต่พี่เหยียบนะ
เอาเหยียบวะ ไม่หรอกรถมันวิ่งดีเพราะว่าเพราะว่าผมวิ่งอยู่
รู้ดีดี
ไอ้ที่วิ่งวิ่งอ่ะคือแค่เกียร์สามเองนะ
หรอก็ไปร้อยยี่นะ
ใช่เพราะ มัน มันไมล์มันขึ้นแปดสิบเอง
ถ้าถ้า ถ้าสี่ห้านี่คือยาวๆได้มิดใหม่ป่ะ
ผมว่าก็มิดนะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยลองเหมือนกัน
เกือบสอง โอ้แค่ร้อยแปดสิบก็ยกแล้วผมอะ
<laughs> แต่ว่าผมผมก็วิ่งอยู่แค่เกียร์สาม
อืม
ถ้าแบบว่าวิ่งไกลๆถ้าแบบว่าไมล์ขึ้นสักร้อยยี่ร้อยสี่ก็คือเกียร์สี่
โอ้
ผมก็นั่นอ่ะแต่ผมก็วิ่งอยู่ประมาณสามเกียร์สองสามเกียร์ก็ชิวๆแล้วครับเพราะว่าถนนแบบนี้
อันนี้คือกล่องเดิมหมดเลยพี่หรือกล่องแยก
กล่องเออี เอ็ม
อ๋อกล่องแยกมาอีกเพราะคนเราเราทำหกลิ้น
ใช่ ใช่หกลิ้นต้องเป็นกล่อง เอ อี เอ็ม ครับ
แต่วิ่งมีสะดุดเขื่อนเครื่องแน่น
ไม่มีสะดุดแน่นครับสตาร์ทได้
ดูดู
จอดได้
เก้าแสน ท่อเธอพี่อะ เผื่อใครยังไม่
ท่อนี้ก็ตีบ้านเราเนี่ยแหละครับ
อ๋อนะวิ่งเน้นใช้งานจัดทรง
ใช่ เน้นใช้งาน
ยางตองแปด บ้าไปแล้ว ก็ยางนิ่มอยู่เลย
ยังนิ่มครับยังนิ่มครับ รถใช้น้อยยางใหม่
ยางใหม่ สนใจสนใจเผื่อสนใจจะแบบว่าติดต่อเลยสนใจแบบอยากได้แล้วคนดูแบบเฮ้ยมันจะติดต่อยังไงอะ
ติดต่อผ่านตากล้องได้เลยผ่านเพจ Toy Racing
โอ้ยเอาของพี่เลยของพี่เลยผมไม่ค่อยรู้เรื่องรถนี่ผมคือผมชอบทรงคือผมอะถ้ามีรถผมอยากอยากใส่โปร
อ่า
PANDEM
อืม
เราอะแบบว่าสาวก PANDEM ล็อกเก็ต เหมือนนี้
เดี๋ยวผมทิ้ง contact ไว้ให้ตากล้อง
อ่ะผมทิ้งเฟซไปเลยติดต่อเอง
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณนะครับ
นี่นะเก้าแสน
เก้าแสนจบ
เน็ตไหม
อะ
เน็ตไหม
เน็ตแล้ว
เน็ตแล้วไม่ต้องดูรถมีคลิปวิ่งให้ดู
มาอยากดูก็มาดูได้เลย
นี่คิดดูแล้วกันขับมาจากกรุงเทพเนี่ย
เอาเล่มมา
<laughs>
เอาเก้าแสนมาเอาเล่มไปเลยเอารถไปด้วย
เอาเลยไปเลยเออ
เอาเล่มไปเลยจบจบ
เอาล้อไปด้วย
ใช่
ให้หมดทุกอย่างไม่ถอด
ให้หมดไม่ถอดไม่ถอดแบบนี้เลยแบบที่เห็น
ล้อล้อเบาะโอ้โหทุกอย่าง
ใช่
โอ้โหขอบคุณมากนะครับ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
อ้าวทำไมถือขวดเนี้ยปกตินี่คุณแอปนะเนี่ย
เฮ้ยเจ้าชายกาแฟยังไม่ได้เลยอยู่ดีถือเบียร์แล้วอ่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูรถต่อ
ครับ